3 เรื่องพลาดถ้าไม่รู้แล้วไปซื้อทาวน์โฮม ทาวน์โฮมเก่าจะเจอปัญหาถนนด้านหน้ายกสูง ถ้าไม่ยกพื้นให้สูงตามเวลาฝนตกหนักน้ำท่วมแน่ แต่ถ้ายกสูงเกินไประยะจากพื้นถึงฝ้าจะเหลือน้อยมาก เหมาะสำหรับสเมิร์ฟอยู่เท่านั้น เทคนิคเล็กๆเผื่อใครอยากทำตาม เราปรับสูงเฉพาะลานหน้าบ้าน แต่ในบ้านเราจะกดพื้นลงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้บ้านเตี้ยเกินไปจนใช้งานไม่สะดวก ถ้าซื้อบ้านมาแล้วไม่วางระบบน้ำทิ้งใหม่ คือชักโครกกดไม่ลง โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน เพราะระดับน้ำทิ้งในบ้านเตี้ยกว่าด้านนอก น้ำจึงระบายออกไปไม่ได้ ถ้าบ้านใครขุดลึกไม่ได้จะเลือกใช้ถังบำบัดตอร์ปิโดแบบเราก็ได้นะ เรื่องพลาดแรงที่ 2 ถ้าใครซื้อทาวน์โฮมมาแล้วคิดว่าจะต่อเติมเพิ่ม แม้จะตอกเสาเข็มใหม่ อย่าคิดนะว่ามันจะไม่ทรุด เพราะโครงสร้างที่วางอยู่บนชุดเสาเข็มใหม่กับชุดเสาเข็มเก่า จะเกิดการทรุดตัวไม่เท่ากัน ห้ามต่อเติมห้องใหม่ด้วยการวางครอบอยู่บนชุดเสาเข็มเก่าและชุดเสาเข็มใหม่ ไม่งั้นจะได้เห็นแผ่นดินแยกกลางห้องแน่นอน อีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้ ทาวน์โฮมนอกจากผนังแล้วยังมีหลังคาติดกับคนอื่นด้วย ถ้าแผ่นหลังคาของเราและเพื่อนบ้านไม่ได้ถูกเชื่อมต่อกันให้ดี